ปิ้งย่างค่ะ โอ้ ปิ้งน่องไก่ย่างปีกไก่นะคะ หมู ย่างหมูหวาน แซ่บๆ อร่อยอร่อยเลยจ้า จังเลย อ่อมอะไรป้า
อันออมเครื่องในไก่ใส่บักโนนิ้ว
โอ้ยอ่อมเครื่องในไก่ นึกว่าอ่อม <laughs> ตามหาตามหาคนสั่ง
อะไร
อันนี้ก็ผัดซีอิ๊ว ข้าวมันไก่สำเร็จรูปให้เด็กๆไปโรงเรียนนะคะ <laughs> ชูรสชูรักเลยนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ บรรยากาศ
ยัน
ชุมชนบ้านเราตอนเช้านะคะ กับข้าวมีเยอะแยะเลยค่ะ นี่ก็ปิ้งย่าง
ตายแรง
ปิ้งย่างใครสนใจมาได้เลยนะคะ
ว่าหัวหน่อยเน่าหมดเลยล่ะ
<laughs> ผักก็มีนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ บวบไข่อะไรโอ้เยอะแยะมากมายหลายเติบนะคะ ลูกชิ้นก็มีนะคะฮอทดอกก็มี หอยเชอรี่ก็มีนะ
นี่ผงชูรสบ่
อืม
เอาห่อละสิบเลย
โอ้ยห่อละสิบก็ใส่ครั้งเดียว
คอยจะไปผู้มันนี่แหม่
<laughs> ค่ะกะหล่ำค่ะ ถูกๆนะคะกะหล่ำกะหล่ำก็ถูกๆนะคะ มีอะไรนี่มีซุปมีราบ กับข้าวแกะออก ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ ขออนุญาตเจ้าของรูปเจ้าของภาพแล้วนะคะ <laughs> เจ้าภาพแล้วขออนุญาตจังเลย อ่อมอะไรป้า
อันออมเครื่องในไก่ใส่บักโนนิ้ว
โอ้ยอ่อมเครื่องในไก่ นึกว่าอ่อมขนมนะคะ มีอะไรในดอกจอก มีไข่หงส์ มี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 ใช่จ้ะพ่อค้าย่างย่างน่องไก่
ย่างดำจังเลย
ทำไมสีเข้มจังเลยล่ะคะ <laughs> ขูดขูดออกค่ะ ขูดขูด มีรสช่องรสโอ้รสช่องทำไมเยอะจังเลยนี่ รสช่องทำไมเยอะจังเลย ช้อนเดียว ไส้อะไรคะป้าเดือนไส้อะไรหอมเลยนะคะ ผักนางตู่หอมหอมอร่อยอร่อยเลยจ้า ไปแสบจังเลยอ่อมอะไรป้า
อันออมเครื่องในไก่ใส่บักโนนิ้ว
โอ้ยอ่อมเครื่องในไก่ นึกว่าอ่อม มีรสช่องรสโอ้รสช่องทำไมเยอะจังเลยนี่ รสช่องทำไมเยอะจังเลย ช้อนเดียว ไส้อะไรคะป้าเดือนไส้อะไร ทุ่งนาเหมือนเดิมค่ะ นี่ก็พริกนะคะ พริกแซ่บๆอร่อยอร่อย โอ้ยเตรียมแต่เช้าซื่อๆกว่าจะไปถึงนาก็นู่นล่ะค่ะ มีรสช่องรสโอ้รสช่องทำไมเยอะจังเลยนี่ รสช่องทำไมเยอะจังเลย ช้อนเดียว ไส้อะไรคะป้าเดือนไส้อะไร ไส้อะไรคะ
ไส้เค็ม
ไส้เค็มเท่าไหร่นี่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
หกเจ็ดแปด
ยี่สิบบาทโอ้
บาท
ตามหาตามหาคนสั่ง
อะไร
อันนี้ก็ผัดซีอิ๊ว ข้าวมันไก่สำเร็จรูปให้เด็กๆไปโรงเรียนนะคะ สวัสดีจ้าเช้านี้ก็มีกับข้าวเยอะแยะเลยนะคะที่ร้านค้า ป้าเดือนคนสวย <laughs> กระหล่ำสวัสดีจ้าเช้านี้ก็มีกับข้าวเยอะแยะเลยนะคะที่ร้านค้า ป้าเดือนคนสวย <laughs> กระหล่ำค่ะหอยเชอรี่หอยเชอรี่ถุงเท่าไหร่คะป้า เอาหอยเชอรี่ด้วย ฮะ
โอ้อันนี้ถึงแล้ว
โอ้ยหอยเชอรี่
บ้านนั้นเขาก้อยแล้ว
เจ้าภาพแล้วจ้า
ไงบางหันยังไงขึ้น
เจ้าภาพคนรอนะคะเจ้าภาพพ่อค้าคนจังเลย อ่อมอะไรป้า
อันออมเครื่องในไก่ใส่มะโนงิ้ว
โอ้ยอ่อมเครื่องในไก่ นึกว่าอ่อม ไส้อะไรคะ
ไส้เค็ม
ไส้เค็มเท่าไหร่นี่
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
หกเจ็ดแปด
ยี่สิบบาทโอ้ ผัก ตั้งฉายครึ่งช่าย ต้นหอมผักชี ผักนางตู่หอมหอมหอมโอ้ ผัก ตั้งฉายครึ่งช่าย ต้นหอมผักชี ผักนางตู่หอมหอมหอมพ่อค้าย่างย่างน่องไก่
ย่างดำจังเลย
ทำไมสีเข้มจังเลยล่ะคะ <laughs> ขูดขูดออกค่ะขูดขูดจ้า
ได้สั่งขนมอันนี้ว่าน้องสอ เนี่ยนั่งใบ
อันนี้ก็ ผัก ตั้งฉายครึ่งช่าย ต้นหอมผักชี ผักนางตู่หอมหอมหอมค่ะกะหล่ำค่ะถูกๆนะคะกะหล่ำ กะหล่ำก็ถูกๆนะคะ มีอะไรนี่มีซุปมีราบ กับข้าวแกะเจ้าภาพแล้วจ้า
ไงบางหันยังไงขึ้น
เจ้าภาพคนรอนะคะเจ้าภาพพ่อค้าคน มีสิคะก็นี่ไงลุงสิทธิ์นี่แหละเบิ่งดูคนเดียว <laughs> พ่อไข่นะคะแกงแกะทั้งนั้นเลยนะคะแกงหน่อไม้ดองใส่ไก่ แกงแกะนะคะแกงแกะ อันนี้ก็อะไรนี่อ่อมอะไรนี่น่าแซ่บจังเลย อ่อมอะไรป้า
อันออมเครื่องในไก่ใส่มะโนงิ้ว
โอ้ยอ่อมเครื่องในไก่ นึกว่าอ่อม เจ้าภาพแล้วจ้า
ไงบางหันยังไงขึ้น
เจ้าภาพคนรอนะคะเจ้าภาพพ่อค้าคนราบ ขนมเยอะแยะเลยจ้า โอ้ ผัก ตั้งฉายครึ่งช่าย ต้นหอมผักชี ผักนางตู่หอมหอมหอมโอ้พริกสวยๆก็มีนะคะพริกพริกสวยๆมะเขือเทศงามๆกับข้าวเยอะแยะเลยนะคะของสดของสำเร็จรูปมีหมดรอ กำลัง กับข้างปิ้งไก่อยู่นะคะไก่ย่างหมูย่างมีหมดเลยค่ะ
<laughs>
ตามหาตามหาคนสั่ง อันนี้ก็ผัดซีอิ๊ว ข้าวมันไก่สำเร็จรูปให้เด็กๆไปโรงเรียนนะคะเจ้าภาพแล้วจ้า
ไงว่าหันยังไงขึ้น
เจ้าภาพคนรอนะคะเจ้าภาพพ่อค้าคนโอ้ ผัก ตั้งฉายครึ่งช่าย ต้นหอมผักชี ผักนางตู่หอมหอมหอม
มานี่ได้ว่าสั่น
อะไรคะ อะไรแซ่บ
นางเล็บน้อย
โอ้นี่นะ
อืม
อืมเดี๋ยวเขาก็มาเอาดอก
จักมาจังมันผู้ใดเป็นคนทำ
<laughs> โอ้ ผัก ตั้งฉายครึ่งช่าย ต้นหอมผักชี ผักนางตู่หอมหอมหอมสวัสดีจ้าเช้านี้ก็มีกับข้าวเยอะแยะเลยนะคะที่ร้านค้า ป้าเดือนคนสวย <laughs> กระหล่ำ มีสิคะก็นี่ไงลุงสิทธิ์นี่แหละเบิ่งดูคนเดียว <laughs> พ่อค้าจังเลย อ่อมอะไรป้า
อันออมเครื่องในไก่ใส่มักโนหิว
โอ้ยอ่อมเครื่องในไก่ นึกว่าอ่อม ปิ้งย่างค่ะโอ้ปิ้งน่องไก่ย่างปีกไก่นะคะหมู ย่างหมูหวาน แซ่บๆอร่อยอร่อยเลยจ้า
นี่ผมซื้อรถวะ
อืม
เอาห่อละสิบเลย
โอ้ยห่อละสิบก็ใส่ครั้งเดียว
คอยจะไปผู้มันนี่แม่
<laughs> สวัสดีจ้าเช้านี้ก็มีกับข้าวเยอะแยะเลยนะคะที่ร้านค้า ป้าเดือนคนสวย <laughs> กระหล่ำนึกว่าอ่อมน้องวัวน้อย
ไม่ใช่ไม่มีอมน้อย
มีสิคะก็นี่ไงลุงสิทธิ์นี่แหละเบิ่งดูคนเดียว <laughs> พ่อค้า ผัก ตั้งฉายครึ่งช่าย ต้นหอมผักชี ผักนางตู่หอมหอมหอมสิบโมงสิบเอ็ดโมง นี่ก็แผนกรอ กำลัง กับข้างปิ้งไก่อยู่นะคะไก่ย่างหมูย่างมีหมดเลยค่ะเจ้าภาพแล้วจ้า
ไงว่าหันยังไงขึ้น
เจ้าภาพคนรอนะคะเจ้าภาพพ่อค้าคนโอ้ ผัก ตั้งฉายครึ่งช่าย ต้นหอมผักชี ผักนางตู่หอมหอมหอม
นี่ผงสู้รถวะ
อืม
เอาห่อละสิบเลย
โอ้ยห่อละสิบก็ใส่ครั้งเดียว
คอยจะไปหมู่มันนี่แม่
<laughs> จังเลย อ่อมอะไรป้า
อันออมเครื่องในไก่ใส่มะโนนิ้ว
โอ้ยอ่อมเครื่องในไก่ นึกว่าอ่อม สิบโมงสิบเอ็ดโมง นี่ก็แผนกปิ้งย่างค่ะโอ้ปิ้งน่องไก่ย่างปีกไก่นะคะหมู ย่างหมูหวาน แซ่บๆอร่อยอร่อยเลยจ้า
เบิ่งเลย
มีสิคะก็นี่ไงลุงสิทธิ์นี่แหละเบิ่งดูคนเดียว <laughs> พ่อขนมนะคะ มีอะไรในดอกจอกมีไข่หงส์ มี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 ใช่จ้ะ พ่อค้าย่างย่างน่องไก่
ย่างดำจังเลย
ทำไมสีเข้มจังเลยล่ะคะ <laughs> ขูดขูดออกค่ะขูดขูด นึกว่าอ่อมน้องวัวน้อย <laughs> ชูรสชูรักเลยนะคะ